โอเคนะครับทุกคนวันนี้ก็จะมาอยู่ในเกม FiveM นะครับทุกคนก็วันนี้ไม่ได้มาอยู่ในเกมแซมนะทุกคนนะครับก็วันนี้ก็ตามชื่อคลิปเลยนะครับทุกคนก็มาไขข้อสงสัยนะครับว่าการ์ดจอแค่อ่า จี ที นะครับอ่าหกสองศูนย์นะครับแล้วก็ Ram แค่สี่นะ จะเล่นอ่า FiveM ในปี สองพัน ยี่สิบสอง นี้ได้ไหมนะครับทุกคนนะครับก็ ครับก็อ่าอ่าสเปคคอมผมนะครับทุกคนก็จะเป็นอ่า CPU นะครับอ่า Intel นะครับ Core ทู นะครับ E อ่า E แปด สี่ศูนย์นะครับอ่า E แปดสี่ศูนย์ศูนย์นะครับทุกคนอ่าแล้วก็ Ram สี่นะครับแล้วก็อ่าการ์ดจอแค่ GT หกสองศูนย์นะครับสองกิกนะ ก็นะครับคนก็อ่า frame rate ก็อยู่ที่ประมาณอ่ายี่สิบหกอ่า ยี่สิบหกเฟรมเลยนะครับคนก็ นะก็เล่นได้ประมาณลื่นไหลนะครับทุกคนก็เล่นได้นะทุกคนอันนี้ผมไม่ได้อัดจอนะทุกคนถ้าอัดจอนี่คงไม่ไหวนะทุกคนก็เครื่องผมรับไม่ได้แน่นอนนะทุกคนก็อันนี้ผมอัดในมือถือนะครับแล้วก็กล้องนะ กล้องมันก็แบบอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ภาพมันอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะทุกคนก็แต่ในเกมที่ผมเล่นอยู่เนี่ยมันก็ชัดอยู่นะทุกคนภาพก็สวยอยู่นะทุกคนก็นะครับทุกคนก็ เอฟ พี เอส นะครับ CPU ปิงอะไรก็ดูเอาเองได้เลยนะครับทุกคนก็ แล้วก็ไปเล่นอะไรก็สามารถเล่นได้นะตอนนี้คน on อยู่ในเซิร์ฟก็ประมาณอ่าหกสิบเจ็ดคนนะ คนก็เล่นได้ตามปกติเลยนะครับทุกคนคะ แล้วก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนนะเออนะครับ ก็ตามนั้นนะทุกคนก็สำหรับใครที่แบบสเปคสูงกว่าผมหรือว่าอะไรนะทุกคนก็ไม่ต้องเป็นกังวลนะทุกคนว่าคอมจะเล่นได้ไหมทุกคนก็นะผมก็มา test ให้ดูแล้วนะทุกคนก็ผมก็ว่านะ ว่าอ่าสเปคคอมผมเนี่ย น่าจะกากที่สุดอ่าใน FiveM แล้วมั้งครับทุกคนนะ ทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนก็นะแล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ดู setting ของผมนะ ก็อาจจะดูหน่วงนิดหน่อยนะทุกคนก็ ก็ตามสภาพนะครับทุกคน ครับ ค่านะ กราฟิกนะทุกคน นะทุกคนก็การค่าตามนี้นะทุกคนความละเอียดก็จะเป็นอ่า สี่พันนะคูณอ่า เก้าร้อยนะครับสี่พันสี่คูณเก้าร้อยนะครับก็อันนี้ก็จะปรับ normal หมดเลยนะครับทุกคนก็ ปรับ high ก็คงไม่ไหวนะครับก็ตามนี้นะ ครับก็ ใครที่แบบอยากอ่าเล่นลื่นๆนี่ครับก็อันนี้ปรับแบบต่ำสุดเลยก็ได้นะครับคนก็ประมาณนี้นะครับคน ครับก็วันนี้นะครับก็ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับขอบคุณครับ